หลวงพ่อโหน่ง อินทสุวัณโณ วัดคลองมะดัน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านศึกษาวิชาต่างๆกับพระอธิการจันทร์ พระอธิการดิษฐ์ วัดทุ่งคอก พระอธิการสุด วัดท่าจักร และได้เดินทางมาศึกษาต่อด้านวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อเนียมวัดน้อย จนมีความรู้แตกฉาน หลวงพ่อโหน่งเป็นศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งหลวงพ่อเนียมได้บอกกับหลวงพ่อปานว่า เวลาข้าตายแล้ว เอ็งสงสัยอะไรก็ให้ไปถามโหน่งเขานะ โหน่งเขาแทนข้าได้ และตามประวัติก็บอกว่า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโหน่งเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี สมเด็จพระสังฆราชปุ่นวัดโพ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก ก็ได้มาเรียนวิชากับท่านด้วย หลวงพ่อโหน่งท่านเชี่ยวชาญในกรรมฐาน ทำให้ฌานของท่านแก่กล้า สามารถทราบเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้าได้ พระรูปใดที่ทำผิดวินัย ท่านสามารถรู้ได้โดยไม่ต้องเห็น และมีวันหนึ่งที่หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย ไปหาหลวงพ่อโหน่งที่วัดคลองมะดัน โดยไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า หลวงพ่อโหน่งท่านก็ได้สั่งลูกศิษย์ให้เตรียมจัดที่จัดทางไว้ ว่าวันนี้จะมีพระผู้ใหญ่มาหา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่มีวิชาพุทธาคมอันเข้มขลังอยู่ระดับแนวหน้าของประเทศไทย กล่าวกันว่าพระเครื่องของท่านมีพุทธคุณเด่นทางเมตตามหานิยมมาก และแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายเป็นเลิศ จึงเป็นที่เสาะหาของบรรดาผู้ศรัทธาและนักสะสม เพื่อเอาไว้ใช้ติดตัวสำหรับป้องกันอันตรายต่างๆมาแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน นับว่าหลวงพ่อโหน่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษท่านหนึ่ง ที่มีลูกศิษย์มากมายทั้งในและต่างประเทศ องค์นี้คือพระขุนแผนเนื้อดิน พระสวยมีหน้ามีตาดูง่ายมาก พร้อมเลี่ยมพลาสติกวินเทจคลาสสิก พระขุนแผนของท่านเด่นทางด้านมหาเสน่ห์ มหานิยม เมตตาเป็นเลิศ ไม่ค่อยได้พบเจอนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ท่านมรณภาพในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิริอายุ หกสิบเก้า ปี พรรษา สี่สิบหก โดยท่านมรณภาพในปางไสยาสน์แบบอาจารย์ของท่าน คือหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และใครที่ต้องการพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ